คำตอบที่ทุกคนรอฟัง เฌอเอมตอบคำถามจะเลือกนายกคนไหนบริหารประเทศ คำตอบที่คนทุกรอฟังเมื่อเฌอเอมลองตอบคำถามรอบ 11 คนสุดท้าย จะเลือกนายกคนไหนระหว่างประยุทธ์กับประวิตรการประกวดจบลงไปแล้วแต่ดราม่ายังคงเข้มข้นสำหรับเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 ซึ่งในค่ำคืนวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมาผู้ที่สามารถคว้ามงกุฎทองไปครองได้สำเร็จ คืออุ้มทวีพร ตามที่หลายคนได้คาดเดากันไว้ด้านเฌอเอมชยาธนุสที่เคยเป็นหนึ่งในตัวเต็งของการแข่งขันปีนี้ ก็ชวดมงกุฎไปอย่างน่าเสียดายแถมยังมีกระแสดราม่าไม่ผ่านเข้ารอบ 20 คนสุดท้าย เพราะเธอเลือกสละสิทธิ์ไม่รับตำแหน่งแกรนด์โมเดลหรือท็อป 11 นั่นเอง เฌอเอมลองตอบคำถามรอบ 11 คนสุดท้ายแต่สิ่งที่แฟนคลับของเฌอเอมเสียดายคงไม่ใช่แค่มงกุฎและตำแหน่งเท่านั้น แต่เสียดายที่ไม่ได้ฟัง เฌอเอมตอบคำถามวัดความรู้ความสามารถและทัศนคติในรอบ 11 สุดท้ายที่มีคำถามว่า หากการเลือกตั้งครั้งนี้เหลือแคนดิเดตนายกรามนตรีเพียงสองท่านคือท่านประยุทธ์จันทร์โอชา และท่านประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งท่านจำเป็นที่จะต้องเลือกท่านจะเลือกใครเพราะเหตุใด ต่อมาเมื่อการประกวดได้จบลงซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เฌอเอม ได้ไลฟ์สดและได้ลองตอบคำถามนี้ด้วยประโยคที่ทัดใจแฟนๆที่สุดว่าจริงๆแล้วถ้าเราอยู่ในจุดที่ตัวเลือกในชีวิตมีแต่แย่กับแย่ที่สุด เราควรจะออกไปเคลื่อนไหวเพื่อสร้างที่ดีขึ้นและสังคมที่เป็นธรรมมากขึ้น โดยเฉพาะการที่เราอยู่ในระบบเราอาจจะมองว่านี่คือระบบของเรา แต่ถ้าเรารู้ว่าระบบมันไม่เป็นธรรมกับทุกคนในสังคม หรือแม้ไม่ได้สร้างอะไรดีๆให้ตัวเราเองแล้ว ประชาชนทุกคนย่อมมีสิทธิ์เคลื่อนไหวเพื่อเปลี่ยนแปลงและสร้างระบบใหม่ที่ดีขึ้นภายใต้ระบอบประชาธิปไตย เพราะเรามีสิทธิ์และเสียงในการที่เหมือนเขียนแผนผังของประเทศนี้ขึ้นมาด้วยกัน แต่ถ้าสุดท้ายต้องเลือกใครก็จะขอเลือกพลเอกประยุทธ์เพราะเขาเคยเป็นนายกมาก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นเฌอเอมจะไล่เขาเหมือนเดิมแบบที่เคยไล่และที่สำคัญเขาจะออกไปจริงๆในวันที่ 14 พฤษภาคมข้างหน้า ถ้าเราทุกคนช่วยกันออกไปเลือกตั้ง